เห็นช่องจอดละ เอียงเอียงเข้ามาเลียดๆเข้ามาใกล้ๆครับเพราะว่ายิ่งใกล้ก็จะยิ่งถอยง่ายแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเลียดจนถูเขานะครับนี่เลียดๆมาก็พอคราวนี้ครับผมก็จะดูกระจกด้านซ้ายแล้วว่ารถผมเนี่ยเริ่มเลยหรือยังนี่เลยละแต่ว่าคราวนี้ครับ พอท้ายมันเลยแล้วมันถอยได้แล้วก็จริงครับแต่เราสามารถใช้องศาทำให้มันง่ายขึ้นได้ด้วยนะครับนั่นก็คือการหันหน้าออกและท้ายมันจะชี้เข้าครับทุกคนลองดูถ้าสามารถทำได้ครับทำนิดๆหน่อยๆนี่ครับ เอียงนิดเดียวปุ๊บเนี่ยท้ายมันจะเริ่มชี้เข้าช่องเห็นไหมครับเนี่ยท้ายเริ่มชี้เข้าช่องแล้วผมจะเหลือพื้นที่มุมเนี้ยไว้หน่อยนึงเพื่อที่ให้มันเป็น safe zone ที่เราสามารถดูแล้วไม่กลัวว่าถอยไปจะเบียดครับ นี่คราวนี้ผมเอียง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 รถเข้าไปเนี่ยหมุนแค่เอียงเอียงรถเข้าไปเนี่ยครับหมุนเอียงเอียงรถเข้าไปหลังจากนั้นพอท้ายรถมันทิ่มเข้าซองแล้วใช่ไหมครับผมจะปล่อยอย่างนี้เลยเนี่ยคืนตรงอย่างนี้เลยเนี่ยครับ คืนตรงได้เลย คราวนี้ครับเราลองดูว่าถ้าเรามีพื้นที่เยอะอีกเนี่ยพื้นที่ด้านหลังเยอะไม่พอใจเราสามารถเติมได้อีกนะนี่เห็นไหมเนี่ย เราดูไปค่อยๆทำค่อยๆดูค่อยๆทำครับหลังจากนั้นเหลือพื้นที่ในการเก็บหน้าเนี่ยครับเราดูว่าหน้าเราพ้นแล้วเราก็เก็บหน้าเลย นี่ครับ หน้าพ้นแล้วเราก็เก็บหน้าได้ หลังจากนั้นครับถอยมาจนสุดละไปต่อไม่ได้ละนี่ครับคราวนี้ถ้าเราเดินหน้าเข้ามาเห็นไหมว่ามันจะเข้ามาเยอะมากเลยนี่ครับ จนตอนนี้ มันเข้ามาค่อนคันแล้วนะครับ พอเข้ามาแบบนี้นะครับใจเย็นๆได้เลยเราจะถอยเข้าไปทางนี้ใช่ไหมครับเนี่ยต้องการให้ท้ายไปทางนี้มากขึ้นได้เลยใส่เกียร์ถอยได้เลยค่อยๆถอยค่อยๆหมุนนี่ให้ท้ายมาทางนี้ หมุนไปทางนี้ เสร็จปุ๊บ ท้ายเข้ามาแล้วเหลือพื้นที่ในการเก็บหน้าด้วยนี่ครับหักกลับอีกทางนึง เสร็จปุ๊บถ้าคืนตรงได้ก็จะสวยนี่คืนตรงเดินหน้านี่ครับ หลังจากนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่พอใจอ่ะมันยังดูห่างชาวบ้านเขาอยู่เลยได้ก็เดินหน้ามาเยอะๆหลังจากนั้นก็ถอยหมุนเข้ามาข้างในต่อนี่ครับถอยหมุนเข้ามาข้างในต่อเหลือพื้นที่ในการเก็บหน้าด้วยนี่ตืดไม่งั้นรถมันจะไม่เข้าครับ หลังจากนั้นถ้าคืนตรงได้ก็สวยเดินหน้าใหม่ตืดนี่ครับ ถอยเอียงเข้ามานี่ครับทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะชิดจนกว่าจะพอใจได้เลยครับอยากได้แนบระยะไหนถ้าเป็นแบบจตุจักรจอดเอาขนยางชิดเนี่ย ทุกคนเขาก็จะซอยกันแบบนี้ไม่มีใครที่มาทำสูตรและทีเดียวเอาขนยางไปถูอย่างนั้นหรอกครับมันอันตรายมาก